การอุปสมบทหมู่ครั้งยิ่งใหญ่นะกันในวันนี้ทุกท่าน
จิตประสงค์ว่าอยากจะบวชทุกรูปแต่ก็ไม่ได้บวชสิ้นปีนี้ ตั้งใจกันว่าตั้งแผนงานกันว่าจะมาโปรยทานที่วัดพะเนียงแตก
9 รูป
บวชพระหน้าหมู่ให้19 รูปค่ะ
เห็นว่ามีงานกินเลี้ยงจัดกี่โต๊ะครับ
200 โต๊ะค่ะ
ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรี
ครับ
ฟรีค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็แจกทานอยู่ก็มีทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าว
พัดลม
ข้าวสารพัดลม
กระติกน้ำร้อน
แล้วก็เป็นเงินแจกทานรวมแล้วก็เป็นล้านบาท
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
พี่น้องนะครับจากทางคณะเจ้าภาพทุกคนนะครับช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับเพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะใครเก็บวิทยุนะคะหรือว่าวอได้นะคะ วิทยุสื่อสารนะคะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าวอ
ได้ไหมได้รางวัลใหญ่ไหมไม่ใส่ไว้อ่ะ
ผมใส่ไว้มันเหยียบผมมาเลย
อ๋อเหยียบกันเนี่ยอ๋อลง
ทานบอกว่าได้ทุกคนนะครับ
เข้า จะได้ไม่ต้องแลก
เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
โอเค
ตามเรื่องเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ใจเย็นดิคุณนะ
คนต่อไปใช่ไหม
เฮ้ยดูที่เขามา ดูหน้าคุณได้ด้วย โอ้โห